วันนี้มาแหลมนกปัตตานีนะครับแหลมนกปัตตานี ครับทะเลปัตตานีนะครับทะเลปัตตานี ลานนกกระยางครับพาแขกมานะครับกำลังถ่ายรูปอยู่ครับ ครับแขกมาเลเซียนะครับแขกนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับ ปัตตานีนะครับ แหลมนกแหลมนกครับแหลมนก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพันพันดี Channel ด้วยนะครับ นะครับแหลมนกครับ ปัตตานี ครับนั่นทะเลปัตตานีนะครับ อ่าวไทยนะครับแหลมนก ตรงนี้ลานนกกระยางนะครับนกกระยางเนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันนะครับแหลมนก ทะเลปัตตานีนะครับ เรืออยู่ใกล้ๆครับ โอเคครับขอบคุณครับ